สวัสดีครับผม Max Covid20 อ้าวทำไมเงินยังไม่ขึ้นนะลูกพี่ ทำไมเงินถึงไม่ขึ้น แล้วจ้าคนสวยมวยอะแปะ อ่ะ ก็โอ้โหโดนไปเยอะเช้ามาเนี่ยโดนไปเยอะเลย <laughs> เฮ้ยเล่นเกมอะไรดี YG ไหม เพิ่มบวก 8,000 หมดแล้วนี่ ก็รับชมเพื่อความบันเทิงครับ Pirate 2 Mutiny ก็เคยบวกแล้วครับเกมนี้ ถ้าเป็น10 บาทผมจะบวกไหมดูสิ เสียงเป็นไหนคราวที่แล้วไม่มีเสียง รายจ่ายก็เหมือนจะเป็น2 3 4นะถ้าจะไม่ผิด ไหวไหมเกมนี้ ก็เติมมา โอ้ตัวแพงด้วย ปืน50 บาท scatter มา scatter มา scatter ลงมาแล้ว อ่ะ บุไม่ลงมาวะ บุโบะบะ โบะบะโบะ auto ดีกว่า ที่เกียจปั่น ก็ได้มา ต้องได้5ตัวขึ้นไป ฟิวเจอร์มาแล้วครับ
All hands!
โอ้โหตัวแพงลงด้วยเอ้ยถูกสุดนี่หว่าไม่แพง
Hi, mateys.
คูณ2ไม่แพงครับ ได้8นั่นเหรอวะ รายจ่ายมันงงๆนะอะไรนะ8ตัวปะ โอ้ ไม่มี เอาอีกแล้ว ตัวนี้ผมเคยได้ครับ
Scuttle.
ดอกจันสีเขียวมาเต็มแผงเลย ดอกข้าวหลาม ข้าวหลามเต็มแผง ข้าวหลามเต็มแผง ข้าวหลามให้เต็มแผงสิข้าวหลาม เราเห็นท่าทีว่ามันจะ บวกนะครับเราก็เพิ่มเบ็ดเป็น20บวกเข้าข้างตัวเองปะเนี่ย เริ่มใหม่ออโต้ใหม่ ท่าทีมันต้องบวกสิเราดูอ่านกราฟ อ่านอะไรวะอ่านโครงสร้างของลายอะ จำลายให้ได้ ไอ้ งามไส้ละเงียบจังวะ อ่านผิดเหรอ ใส่อ่านผิด พี่สปินมา จังหวะนี้พี่สปินต้องมาแล้ว พี่สปิน โอ้โหเฮ้ยเงียบเลย มา ลงมาเลยตึ๊บๆเลย เฮ้ย ไม่ลายไม่เข้าวะที่เราอ่านไว้มันต้องมาเนี่ย ที่เราอ่านไว้มันต้องเข้าแล้วมันต้องเข้าแล้วจังหวะนี้ไม่มาครับ จังหวะนี้นะมันต้องมาแล้ว มาแล้วจังหวะนี้ ไม่มาอีกจังหวะนี้ต้องมาแล้ว ไม่มา จังหวะนี้ต้องมาแล้ว เฮ้ยโพแดงโพแดง ดอกจิก ดอกจิก ช่วยหน่อย
ไม่ล้างจาน ไม่ได้ล้างจาน
เดี๋ยวผมล้างเอง อ้าว บัวนี่ก็ได้
ล้างไม่เอาแว่นน่ะ
ฮะ
ล้างไม่เอา
ล้างอะไรอ่ะ
ลำโพงอ่ะ
มีที่พาว่าจะเอาไว้ใช้อะไรไม่รู้เห็นแกพูดตอนนั้นนะ
จะได้ล้างเก็บไว้
ล้างเก็บไว้เลยงั้นน่ะเห็นแกบอกอะตอนแรกผมว่าจะไม่เอา ก็ ลงยากนะครับ มาละโพแดงมาคืนทุนมา เฮ้ย มาอีก กุญแจมา2ดอกเลย กุญแจ กุญแจไม่ลง68 ไม่ลงนะครับเกมนี้ ลงสิ โอ้โห เสียดายเลย มา สมอมา สมอไปไหน โอ้ไม่มี100 บาทสุดท้าย มีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นไหม มีปาฏิหาริย์ไหม มีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นให้ผมเลย ดอกจิก ดอกโพแดง ก็จบคลิปเพียงแค่นี้ครับ เดี๋ยวเราจะไปเติมเกมอื่นกัน หมดแล้วครับผม ไม่บวกครับผม สวัสดีครับ